อ่ะสวัสดีครับผมอาจารย์สามิตรจากสถาบันไอทีจีเนียสนะครับนะ มีหลายคนถามผมมานะครับว่าเอ๊ะอาจารย์ใช้ โปรแกรมหรือว่าเครื่องมือตัวไหนในการทำแบบทดสอบทำ quiz ในช่วงที่จัดอบรมนะครับ จะสังเกตว่า เวลาผมจัดอบรม ผมจะมีให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ pre-test post-test เกือบเกือบเกือบทุกหลักสูตรนะครับซึ่งก็ถ้าเรียนกับผมนะก็จะมีแบบทดสอบให้อยู่แล้ว ทีนี้ก็ตัวเครื่องมือที่ผมใช้ในการทำแบบทดสอบนะครับ จะชื่อว่า Quiz นะครับ Quiz เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์นี้ เนี่ยชื่อเขาจะ ยาวๆนิดนึงนะฮะ Q U I Z I Z Z dot com นะครับ ตัวนี้เลยครับ quiz dot com ตัวนี้ เว็บไซต์เขาก็คือ quiz dot com นะฮะ มีตัว Z หลายตัวหน่อยนะ เห็นนะ <coughs> ตัว Z หลายตัวนะเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับปึ๊บนี่ เว็บไซต์ Quiz เนี่ยนะครับเขาจะ ให้นะครับคนที่เป็นวิทยากรเป็นครูเป็น คนนำเสนอหรือเป็นใครก็ได้ครับที่อยากจะแบบ เอาแบบทดสอบมาใส่นะครับ แล้วก็ ให้ผู้ใช้นะครับเข้ามา ทำแบบทดสอบนะครับได้นะครับ โดยที่จะเป็น ลักษณะที่เป็นการทำแบบทดสอบแบบเรียลไทม์นะครับ ทำพร้อมๆกันในห้องเรียนควบคุมเวลาในการทำได้ เห็น scoreboard เห็นคะแนนขึ้น มีสรุปผล มีการ set up พวก เวลา set up เรื่องของการ random ข้อสอบ ฟีเจอร์เยอะมากนะครับ ฟีเจอร์เยอะมากนะครับ ก็ ที่สำคัญเลยก็คือ ฟรีด้วยครับผม ใช้ได้ฟรีด้วย มีข้อจำกัดนิดหน่อยก็คือว่าถ้าคุณใช้ตัวฟรีเนี่ย ตัวข้อสอบที่คุณทำเนี่ยมันจะเป็นแบบ Public มันจะเป็นสาธารณะนะครับ ใครๆก็จะสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ประมาณว่าคุณไม่สามารถเก็บเป็นของส่วนตัวได้นะครับ แต่ถ้าคุณอัปเกรดเขานิดหน่อย อัปเกรดนะเขาจะมี plan ตรงนี้ เนี่ยถ้าคุณอัปเกรดเขานิดหน่อยนะครับ ผมไม่ผมก็ใช้ตัวฟรีอยู่นะ <laughs> เล่าให้ฟังก่อน ผมก็ยังไม่เคยอัปเกรดนะ ผมใช้ตัวฟรีมาละน่าจะ สี่ห้า ปีแล้ว นะตัวอัปเกรดนี่ผมยังจำราคาไม่ได้นะ แต่ไม่แพงนะครับ แต่ไม่แพง ดูตรงนี้ โอเค น่าจะ เอ่อเนี่ยประมาณ สี่ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ก็ถ้าเกิดเราใช้เยอะๆก็คุ้มอ่ะใช่ไหม ก็คุ้มแต่ว่าผมใช้ตัวฟรีอ่ะตัวฟรีก็เหลือเฟือแล้วฟีเจอร์นะครับ ผมไม่ดูข้อสอบนะครับ ตรง My Library ตัวนี้ นะนี่ตัวอย่างข้อสอบที่ผมสร้างนะครับ สังเกตว่าผมมีชุดข้อสอบเยอะมากนะ เนี่ยผมสร้างไว้เองราวๆสัก เก้าสิบ หลักสูตรนะไม่เก้าไม่ใช่เก้าสิบหลักสูตรเก้าสิบ เก้าสิบ quiz นะเก้าสิบแบบทดสอบอยู่ในนี้ เยอะมากนะครับเห็นไหม มีเยอะมากนะครับ ผมใช้มาตั้งแต่ปีเท่าไหร่เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูล่างๆนะครับปรืด ผมใช้น่าจะเกินห้าปีอ่ะน่าจะเกินห้าปี ผมเข้าใจว่าผมใช้เกินห้าปีแน่ๆ <laughs> นี่เก่าสุดของผมน่าจะประมาณ เจ็ด ปีแล้ววะอ่ะเจ็ดปีที่แล้ว นี่ข้อสอบแรกของผมเลยคือเรื่องของ Google App Quiz นะครับ แล้วก็ผมก็สร้างมาเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่ปีเอ่อเจ็ดปีที่แล้วอ่ะนะเจ็ดปีที่แล้วผมใช้มายาวนานมาก ใช้ตั้งแต่มันไม่มีข้อจำกัดเลยตอนแรกๆนะครับ ก็คือเราสามารถใช้แบบ private อะใช้แบบส่วนตัวโดยที่ไม่มีข้อจำกัดเลยตอนนี้ก็จะเริ่มมีการแบบถ้าเกิดใช้ตัวฟรีนะจะเป็น Public นะไม่สามารถ private ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามยุคตามสมัยนะเขาก็จะปรับปรุงพวกแพ็กเกจเพื่อจะขายตัวขายตัว service เขาแล้วนะครับ ทีนี้ผมให้ดูว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจของมันก็คือว่าเราสามารถที่จะกด create ตรงนี้นะอันนี้สมัครได้ฟรีนะครับ นี่เป็น basic account นะครับ ใช้ได้ฟรี create ตรงนี้ปุ๊บนะครับ จะมี quiz ให้เลือกครับ โอ้โห มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ quiz จะมี สอง แบบสร้างเป็นบทเรียนก็ได้ เป็น classroom ให้เข้ามาเรียนไปทีละบททีละบทนะครับทำเป็นแบบทดสอบทำโพลทำอะไรเงี้ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมเลือกแบบ quiz กัน คือผมใช้บ่อยที่สุดคือตัวเนี้ย กด quiz โชว์เข้าไปที่ quiz นะครับ อ่า แล้วกด continue พัวนะครับ เห็นไหมก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะ import มาจาก Excel Excel Worksheet อะไรเงี้ยได้เลยนะครับ ตัวข้อสอบ หรือว่าจะใช้ เอ ไอ generate ก็ได้ตรงนี้นะครับ นี่คือฟีเจอร์ใหม่นะสองอันเนี่ยนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เลยฟีเจอร์ใหม่นะ ผมใช้แค่ตัวนี้ create จาก scratch นะก็คือใส่เข้าไปเองนะผม ตัวนี้กดพัวอันที่สามครับ นี่ครับรูปแบบข้อสอบมีให้เลือกเยอะมากเลยครับ จะเป็นแบบหลายตัวเลือก multi choice เป็นแบบเติมคำนะครับ เป็นแบบเขาเรียกอะไร เป็นแบบอ่านนะครับ เป็นแบบปรนัยอย่างเงี้ย แล้วให้พิมพ์ตอบอะไรเงี้ย เออ ให้พิมพ์เลือก choice อะไรเงี้ย โอ้โห เยอะนะครับ มีแบบให้วาดนะครับ สังเกตว่าตัวไหนที่มันไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นเนี่ย ก็คือใช้ได้ฟรีนะครับ อันนี้คือไม่ฟรีนะ อันนี้คือไม่ฟรี อันนี้คือต้องอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นที่จ่ายตังค์อะนะครับ แต่ว่าตัวฟรีอ่ะมันก็มีชุดข้อสอบเหลือเฟือนะครับ เนี่ยมีโอ้เยอะแยะแล้วครับ ใช้ไม่หวานไม่ไหวแล้ว เอามาทำโพลทำอะไรเงี้ย สบายเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แค่ตัวเนี้ย multiple choice นะครับ ข้อสอบแบบหลายตัวเลือก A B C D ให้เลือกเงี้ย เรากดพวกเงี้ย ยู ไอ เขาน่าใช้มากเลยนะครับ กดปึ๊บนี่สร้างข้อสอบครับ อ่า test อ่า for number one สมมติข้อที่หนึ่งอ่า เนี่ย ก็ใส่ choice ไปครับ อ่า A อ่า test หนึ่ง test สอง อะไรเงี้ยครับ นี่คือใส่ choice test สี่ แล้วก็ให้เราเลือกข้อที่ถูก สมมติข้อที่ถูกคือข้อนี้ อ่า แล้วก็กด save นะครับ เราสามารถเพิ่มข้อต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวเลือกตัวนี้เราก็มีมากกว่าสี่ choice ก็ได้นะเนี่ย กดเพิ่มเงี้ย กดเพิ่มได้ กดลดได้ครับ อัปโหลดรูปเข้าไปตรงนี้ได้ ตรงคำถามก็เลือกรูปได้เนี่ย อัปโหลดรูปจากเครื่องเราไป ปั๊บปั๊บเนี่ยใส่รูปเข้าไปเชอะตึ๊ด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 รูปเข้าไปปึ๊บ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 อัพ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  <laughs> เว็บเช้าอ่ะนะครับ อัพรูปนานอันนี้ไหมอัพปุ๊บนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงคตรงคำถามใส่รูปได้ ตรงอ่าตรง choice ก็ใส่รูปได้เห็นไหมตรง choice เดี๋ยวผมลองเลือกรูปสักรูปเนาะเอารูปเล็กๆบ้างแล้วกัน อัพนานที่เบ่งนะครับอ่ารูปนี้เออลายแชทบอทโชว์เนี่ยก็อัพใส่เข้าไปตรงเนี้ย ใส่รูปได้ทั้งตรงคำถามตรง choice นะครับ แต่ละ choice ใส่รูปได้ สร้างไปเรื่อยๆครับ มีกี่ข้อก็ได้นะครับ จุดที่ผมชอบก็คือตรงนี้ครับ มันจับเวลาได้นะครับ ว่าเฮ้ยเราจะให้มันข้อนี้ใช้เวลาในการทำกี่วินาที กี่นาทีนะครับ อะไรเงี้ย เราให้เวลาด้วยด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ตอบนะครับ มันก็จะข้ามข้อต่อไปไม่ได้คะแนนอะไรเงี้ย และ default มันจะเป็น สามสิบ วินาทีนะทุกข้อนะครับ เราสามารถที่จะปรับตรงเนี้ยให้มันเป็นตัวเลขอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ให้คะแนนได้ด้วยนะ ว่าข้อนี้ได้กี่คะแนน หนึ่ง คะแนน สอง คะแนน สาม คะแนนนะครับอ่ามีถึง ยี่สิบ คะแนนเนี่ยต่อข้อนะนี่สมมุติว่าผมสร้างเสร็จแล้ว ผมขอปิดไปนะตัวนี้ <laughs> ผมมีตัวอย่างที่ผมสร้างเสร็จไว้แล้ว แก้ทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างที่ผมสร้างไว้เสร็จให้ดูตัวอย่างข้อสอบที่ผมทำเสร็จอ่าเป็นวันนี้เลยก็ได้ผมสอนวันนี้ผมสอนตัวเอ่อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมสอนตัว JavaScript อ่าผม search ได้ดูนะครับ JavaScript search หา search หามันมีเยอะหาไม่เจออ่าเนี่ยผม Basic JavaScript นี่ครับ นี่คือตัวที่ผมทำเสร็จแล้วอันนี้จะเห็นว่าจะมีโชว์อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะมีเป็นข้อมาเงี้ยเรียงมาครับ เรียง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 มานี่มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะสิบข้อ ถ้าเกิดเราจะทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราบันทึกเก็บไว้ในตัว Account เรานะครับ อยากจะให้คนอยากจะจัดสอบ อยากจะจัดสอบ อยากจะจัดทำ quiz ในห้องเรียนนะครับ จะก่อนจะหลังอะไรก็แล้วแต่เรา แล้วก็กด start now ตรงนี้ปุ๊บ นี่แล้วก็เลือกได้เลยครับว่า จะให้ใช้โหมดอะไรในการจัดข้อสอบนะครับ โหมดคลาสสิก โหมดมา Masterpiece นะครับ อ่าเป็นการแข่งขันกันชิงคะแนนอะไรเงี้ย เป็น test mode ไปอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผมจะใช้โหมดคลาสสิกนี่แหละ เป็นหลักนะครับ เจ้าโหมดคลาสสิกตัวนี้เราก็ตั้งค่าได้อีกนะว่า เอ้ย เราจะให้มันทำอะไรครับ ตรงนี้มันจะมี customize ได้เพียบเลย โอ้ยทำอะไรได้เยอะแยะเลยครับ customize กดจ้วมาครับ เราสามารถที่บอกว่า เอ้ย เราจะให้โชว์ ให้โชว์เฉลยไหมนะครับ เราจะปิดไว้ก่อนก็ได้ เอ้ย ยังไม่บอกเฉลยนะ เดี๋ยวไว้ทำได้ตอบเฉลยตอนที่เราสอบอีกรอบหนึ่ง รอบแรกจะปิดเฉลยไว้ จะสามารถสุ่มได้นะครับ สุ่มคำถาม สุ่มคำตอบ จับเวลานะครับ จะตั้งไหม จะให้มันจับเวลาหรือว่าให้มันไม่จับนะครับ ถ้า off ก็คือไม่จับเวลา default ก็คือใช้เวลาที่เราตั้งไว้ในข้อสอบนะครับ ข้อละ สามสิบ วิอะไรเมื่อกี้เนี่ยมาจับเวลา เราจะให้เขาสามารถ skip ได้ไหม skip ไปที่ข้อนี้ไม่ทำแล้วข้ามไปก่อนทำข้ออื่นครับ ถ้าเราไม่ให้ skip ให้เรียงตามลำดับเราก็ปิดไว้ ถ้าใช้ skip ก็เปิดตรงนี้ อ่า จะให้มันสามารถอ่าเปิดเพลงได้ไหมนะครับ เปิด music ได้ระหว่างทำนะครับ ให้มันโชว์ action อะไรเงี้ยขึ้นมาตอนที่ทำนู่นนี่นั่นครับ โอ้เยอะแยะเลยครับ พอเราเปิดข้อสอบปุ๊บนะครับ มันจะให้โค้ดมาสมมติผมกด start ไปให้ดูแล้วกันนะครับเปิดโชว์กด start อย่างนี้ มันจะให้โค้ดมาตรงนี้ตึ๊ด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 นี่จะให้โค้ดตรงนี้มาครับ ผู้เรียนก็เข้าผ่านเว็บไซต์ตัวนี้ครับ join my quiz dot com หรือเว็บไซต์ชื่อว่า quiz dot com ก็ได้นะ ชื่อเดียวกันกับตัวเนี้ย แล้วก็ ใส่เลขนี้เข้ามา แล้วก็จะมีผู้เรียนอ่าเราจะมีผู้สอบไอ้ผู้นักเรียนนี่จะผู้สอบเลยจะมีนักเรียนหรือว่าคนที่อยากจะมาทำแบบทดสอบเนี่ยเข้ามาทำข้อสอบนะครับ ชื่อก็จะมาปรากฏตึ๊ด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 ตรงหน้าจอตรงนี้ แล้วก็กด start แล้วก็ทำพร้อมกันนะครับ ทุกคนจะมารออยู่ในห้องนี้ แล้วก็กด start ทำพร้อมกัน หรือจะกดแชร์ คิว อาร์ code ให้สแกนผ่านมือถือแล้วก็ทำผ่านมือถือก็ได้นะครับ โอ้ เรียบร้อยสบายเลยครับ แล้วกด start พอเริ่มทำพร้อมกัน ระหว่างทำเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการทำเป็นลักษณะของเกมที่ชื่อว่า Strike and Shield นะครับ มันก็จะมีแบบแข่งขันกันนะครับ ใครเก็บโล่ได้ ใครมีอาวุธก็สามารถที่จะโจมตีเพื่อนได้เพื่อลดคะแนนเพื่อน ใครที่เก็บโล่ก็จะมีโล่ป้องกันอะไรเงี้ย มันก็จะทำข้อสอบไปด้วย มีเล่นเกมระหว่างนั้นไปด้วยครับ มันก็จะเพิ่มบรรยากาศในการทำข้อสอบสนุกนะครับ เพราะนั้นช่วยกระตุ้นให้คนเรียนเนี่ยอยากทำอ่า quiz อยากทำ pre-test post-test ที่เราจัดสอบจัดอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปใช้กับการเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับผม นี่คือตัวอย่างที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วผมคิดว่าเป็นเว็บที่ออกแบบ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ได้ดีใช้งานง่าย ใครๆก็ใช้เป็น แล้วไม่มีข้อจำกัดด้วยนะครับ คนเรียนจะเข้าอบรมทีละ ห้าร้อย เป็นพันคนเนี่ยก็ได้ ผมเคยไปจัดสอบแบบ สี่ห้าร้อย คนข้างนอกนะครับ เวลาไปสอนข้างนอกนะครับ ก็สามารถทำงานไปด้วยกันได้อย่างราบรื่นนะครับ ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ดีนะครับ อ่ะ ก็ลองไปเล่นดู ผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครที่ถามผมบ่อยๆนะครับ ผมก็มาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟัง บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ